ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่นครนายก เรากำลังสังสรรค์และดื่มกันอยู่ อยากจะรู้ว่าเราคุยกับใครใช่ไหมคะเราจะรู้ว่าดื่มหาอะไรคุยก่อน สวัสดีค่ะคุณบี
สวัสดีครับวันนี้หืม
หีด้วย
outing นะครับ
หืมอะไรนะ
หืม outing
หืม outing
ที่นครนายกนะครับก็ที่สวนไผ่รีสอร์ทนะครับว่าตอนนี้
ไม่สุภาพนะ ไม่ใส่เสื้อ
ไม่เป็นไรฮะอันนี้ 18 บวกนะฮะ
18บวก
ที่สวนไผ่ตอนนี้ไม่มีไผ่แล้วนะครับแต่ว่าไผ่เนี่ยพี่อูตัดจัดหนักเลย
ข้างๆใครข้างๆใคร
อันนี้เมียคนโต
เมียคนโต เมียคนโตก็มา อันนี้คือใคร
แม่มากเลยอ่ะ
น้องเบน มีผัว นี่ใครคะ
โอ้ตากูเยอะมากเลยอะ
แมงมันติดปาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่าเดิมนะท่าเดิมตลอดเวลาผ่าน
สวัสดี สวัสดี
ไม่ยุบเลยตรงนี้ไม่ยุบเลย
คุยได้ คุยค่ะ คุยคุยค่ะ คุย คุยค่ะ
จากอีสานหลายปีเข้ามาอยู่กรุงศรีที่ได้
เราไม่ได้ ลองเต้นได้อย่างเดียว เราจะได้มาดูกันว่าวันนี้เราบันเทิงกันยังไง
เฮ้ยแก๊งถอดเสื้อ
เลยนอนเฮ้ยถอดเสื้อเว้ยเฮ้ยถอดเสื้อให้หมดเลยถอดเสื้อ
เฮ้ยจริงเปล่า
เออนี่แหละกูรอจังหวะนี้แหละเฮีย
ยังไม่เปิดเลย
กอกเมียชาวบ้านเอา
บอล
ผมครับ
เพลงมาเพลงมา ดื่มค่ะ เพลงค่ะเพลง
เอาไปตรงคน
เจ้าชายนิทราจะเล่นอยู่แล้วไอ้สัตว์
ของแคสของแคสของแคส
เหรอแคสเข้ามา
กุ๊กฟังกีตาร์ไว้ดิ
เรามาฟังเพลง
ดุนม้าดุนม้า
เพลงอะไร
ดุนม้าไม่เมา
เพลงอะไรคะ เอาเพลงมันๆดิ
ไปหลอกเขาก่อนดิจะไม่โดนเขาหลอก
เพลงมันๆ
เธอยัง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 
เธอยังอะเวอร์ชันเราอะเธอยังเวอร์ชันเราเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า เธอยังเวอร์ชันเฮิมเป็นยังไง เธอยังเวอร์ชันเฮิมก่อน ออนไลน์อยู่ออนไลน์อยู่
เอาอะไรใคร
เจ้าชาย
เธอยังเวอร์ชันเฮิม
ออนไลน์อะไร
เป็นเจ้าหญิง
อยู่
เจ้าหญิง
อ่านอยู่ on air on air
อุ้ยบ้าถอดแค่นี้ได้ไงวะ
เจ้าหญิงไม่มา
ขึ้นไงวะ
ตัวเองน่าเกลียดว่ะไม่ได้ขาวเลยนะ
เธอบอกฉันเองอ่ะ
ไอ้แม็กมันดึง
เธอบอก
เพลงนี้มีผู้มีคนร้องให้เราด้วยแหละ จริงๆนะ
ดูไหม อ้าวขึ้น
แม่มันเจ็บจริงนะเนี่ยโดนตอกจริงอ่ะ
โดนฉันเนี่ยมือฉันเนี่ย
ก็ฉันเจ็บอ่ะ ถ้ามันโดนเธอฉันจะเจ็บ
มือมาค่ะมือมาค่ะเข้ามาเปลี่ยนหัวใจที่เคยอ่อนล้าเสียงค่ะเสียงมาค่ะเสียงมาใครคะใคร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 
เอาอะ
หัวใจป้าจะวาย
น้องต๊อบอย่าทำแบบ
เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจ
มือค่ะมือมาค่ะมือมามือมา
มีเธอเท่านั้น
มือมามือกับมือมือ
นี่เจ็บนี่เลย
สืบเหรอ
ที่เดินเข้ามากลางหัวใจ
ได้แป๊บนี้แป๊บ
เทใส่แก้ว
ใส่ให้กับชีวิต
พี่บอลตั้งใจพี่บอลตั้งใจร้องหน่อยดิ
ฮะมือมาค่ะมือค่ะมือค่ะมือมือ
Thank you ดีมากชีวิตที่
มือค่ะมือค่ะมือมาค่ะมือ
จะบอกว่าหน้าแตงไปแล้วหน้าไปมาก
ใครอะใครมาใครมา เข้ามามือค่ะมือมามือมามือมา
ใจที่เคยอ่อนล้า มีวัน
อ้าว
ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาว และมีความรักให้กัน เธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉัน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัดคอมาอัด